ว้าว เฮ้ Hello welcome โอ้โว้โว้โว้วันนี้เราจะมาทำการแข่งขันนะครับ เจ้าสัตว์ของเรา เปิดประเด็มแมนโอ้โห เจ้าช้างน้อย ไปนี่เลยว้าว โอเคนะครับ วันนี้ นี่เราเริ่มจากเจ้าตัวแรกเลยนะครับ นี่คือเจ้าหมู แล้วก็เจ้าหมาของเรานะครับ อัดดอกนะครับ โอเคนะครับ ตัวแรกเราเริ่มกันเลย มา วัน มาแล้วครับ